สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ New World Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาทำการอัปเดตบั๊กกันนะครับว่าตอนนี้ในเกม New World มีบั๊กอะไรบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยทางผู้พัฒนานะครับทางฝั่ง dev เนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์นะครับว่าเขาได้ค้นพบว่าตอนนี้บั๊กใหญ่ๆที่มีอยู่ในเกมหลังจากอัป patch 1.04 มาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมี list ยาวเลยเรามาดูกันรวมไปถึงนอกจากนี้นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขายังได้มาพูดถึงเรื่องของระบบ High Watermark นะครับหรือว่าระบบการฟาร์ม gear score ของเรานั่นเองซึ่งผมเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับการฟาร์ม gear score ไปเลยนะครับก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็ลองติดตามกันได้นะครับแล้วก็ผู้พัฒนาออกมาคอนเฟิร์มเองเลยนะครับว่าระบบทั้งหมดเนี่ยมันทำงานยังไงครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass นะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับแนวที่ผมมาอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะครับเพราะว่าดูเหมือนทางฝั่ง community ของเกม New World เนี่ยเขาจะ response ต่อผู้เล่นค่อนข้างเร็วนะครับก็จะมีการพูดคุยกันทุกวันแบบนี้นะครับถ้าชอบแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับผมเรื่องแรกเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยบั๊กในเกม New World มีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือบั๊กที่เขาบอกว่าเขาพบแล้วนะครับหลังจาก patch 1.04 มันเพิ่มมานะครับบั๊กแรกก็คือ Gold Duplication นะครับมันคือการ dupe gold ครับก็คือประมาณว่าเราเทรดเงินให้อีกคนนึงแต่เราไม่เสียเงินนะครับซึ่งบั๊กนี้เนี่ยถ้าใครพยายามทำจะโดนแบนนะครับผมเห็นคนพยายามจะ Copy เงินเนี่ยหลายคนแล้วก็โดนแบนไปแล้วนะครับซึ่งอย่าหาทำนะครับสำหรับการ dupe gold ก็ปัญหาหลักๆของบั๊กนี้เนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับเหมือนเซิร์ฟเวอร์กับ client เนี่ยการคำนวณระบบพูดคุยของเขาเนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับก็รอเขาแก้แล้วกันนะครับตรงนี้บั๊กที่ 2 ต่อมาเนี่ยก็คือบั๊กของ Grace Act นะครับ Bloodlust Proc สกิล Bloodlust เนี่ยคือสกิล Ultimate ทางฝั่งซ้ายของ Grace Act นะครับคือมันติดตลอดเวลา ซึ่งโดยปกติแล้วสกิลนี้เนี่ยเราจะต้องจ้องหน้ากับศัตรูนะครับมันถึงจะติด แต่ว่าหลังจากอัปเดต patch 1.04 มา มันเหมือนจะติดตลอดเวลาเลยนะครับผมยังไม่อัพสกิลนี้เหมือนกันเดี๋ยวจะไปลองอัพนะครับว่าเป็นยังไงบั๊กที่3นะครับก็คือ equipping to life staff อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไรนะครับก็ส่วนตัวไม่ได้เล่น life staff ก็ไม่ค่อยเจอบั๊กนี้นะครับและบั๊กต่อมาที่ผมเจอกับตัวเองเลยก็คือทางฝั่งของ trading post นะครับที่ถ้าเราออฟไลน์ไปแล้วเราขายของไว้เราจะไม่ได้ตังค์นะครับรวมไปถึงถ้าเราวางซื้อของเอาไว้เราจะไม่ได้ของนะครับในกรณีที่เราออฟไลน์ Housing compensation tax appear as a string อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นบั๊กแบบลึกๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกับอะไร string เนี่ยมันน่าจะหมายถึงการ coding นะครับในข้อความอะไรประมาณนี้เหมือนผมเคยเรียนอยู่ บั๊กที่เกี่ยวกับการ transfer server นะครับหรือว่าการย้ายเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง เขาค้นพบว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยถ้ายังมี active trading post อยู่นะครับ active order อยู่จะย้ายตัวละครไม่ได้นะครับ ก็น่าจะต้องแก้ตรงนี้นะครับถึงจะระบบย้ายกับตัวละครน่าจะกลับมาเป็นปกติ Inconsistent Ice Storm Spell Damage นะครับ คืออันนี้เนี่ยผมเคยเห็นคนบ่นเหมือนกันนะครับ ว่าบางครั้งเวลาเราใช้สกิล Ice Storm นะครับ สกิลพายุที่เป็นวงกลมของ Ice Gauntlet อ่ะ มันไม่มี damage ขึ้นมานะครับ มันเป็นบั๊กนะครับ ตรงนี้เขาก็น่าจะกำลังแก้อยู่ครับผม บางครั้งติด damage บางครั้งไม่ติด damage บางครั้งติด damage เด้งแค่ครั้งเดียวนะครับ Ice Storm อะ damage ของมันควรจะเด้งตลอดเวลาตอนที่มี Ice Storm อยู่นะครับ บั๊กต่อมานะครับ บั๊กนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกับ war ค่อนข้างเยอะครับผม บั๊กของสกิล Resilience Perk ครับผม ซึ่งในปัจจุบันนะคนจะใส่สกิลนี้กันเยอะนะครับ สกิล Resilience Perk คือสกิลที่บอกว่าจะกัน cri เพิ่มขึ้น 5%นะครับ ป้องกัน cri อ่ะมันจะอยู่ในชุดเซต Faction นะครับ แล้วก็จะอยู่ในชุดเซต Void Bench ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันดีมากนะครับ มันทำงานเกินตัวไปนะครับ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ก็คือ perk ตัวนี้ตอนนี้ที่มันดีเพราะว่ามันทำงานเป็น Damage Absorption นะครับ ก็คือทำให้เราถึกขึ้นไปเลยนะครับ 25%ไม่ใช่กัน cri นะครับ ปกติเนี่ยมันแค่กัน damage จากการ cri อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันมันบั๊กกลายเป็นกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันเลยดีมากนะครับ ผมเห็นหลายๆคนใช้ใน war นะครับตลอดเลย บั๊กอีกตัวหนึ่งก็คือบั๊กของ Ember Gem นะครับที่เขาบอกว่า Ember Gem tier 2ทำงานดีกว่า Ember Gem tier 5นะครับใช่ครับผมตอนนี้มันเป็นบั๊กนะครับเขาก็กำลังจะแก้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีบั๊กบางอันนะครับที่สเกลไม่ตรงกับ INT นะครับค่าโฟกัสหรือค่า INT ก็เป็นบั๊กของเรื่อง gem ครับผม Player are spawning dead เกิดมาในรูปแบบที่ตายนะครับ and unable to respawn อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง ผมยังไม่เคยเจอกับตัวเองนะครับ ก็คือเหมือนกับเวลาเราตายแล้วเราอาจจะเกิดไม่ได้นะครับ หรือว่าเราเกิดมาแล้วแล้วเราตายซ้ำอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นหรือเปล่านะครับ บั๊กต่อมานะครับ Fireball skill ของ Fire Staff นะครับ มันบางครั้งเนี่ยมันไม่ถูกศัตรูแล้วก็มันไม่ถูกพื้นด้วยนะครับ เขาบอกว่ามันพุ่งทะลุโลกไปเลยนะครับ ก็บางคนอาจจะเล่น Fire Staff แล้วเคยเห็นนะครับ ยิงศัตรูโดนแล้วเนี่ย แต่ว่ามันไม่โดนนะครับ แล้วมันก็ลอยหายไปเลย ยิงลงพื้นปกติมันจะแตกแล้วเป็นไฟขึ้นมาใช่ไหมสกิล Fireball แต่ว่าอันนี้ก็คือยิงลงพื้นแล้วก็ทะลุโลกลงไปเลยนะครับ บั๊กที่ทำให้เรา stack ตัวของ Regen Food ได้นะครับ ปกติผมคิดว่ามันน่าจะ stack ไม่ได้นะครับ ถ้าเรากิน Regen Food เข้าไปหลาย ๆ อัน มันจะ proc แค่อันที่เรากินล่าสุดนะครับ มันไม่ควรจะ stack กัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แบบนี้ถ้าเรากินยา 3 ขวดแล้วผลของยา 3 ขวดเนี่ย stack หมดเลย มันน่าจะไม่โอเคนะครับ ไม่ใช่ยาหรอก น่าจะเป็นเรื่องของข้าวมากกว่านะครับ พวก light meal healthy meal พวกนั้นนะครับ บั๊กต่อมาก็คือบั๊กเกี่ยวกับการ heal นะครับ บั๊กนี้ถ้าเราวางวง heal เนี่ย แล้วเราเข้าไปในวง heal ปกติมันก็จะ heal เด้งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าอัตราการเด้งของมันอ่ะจะค่อนข้างช้าใช่ไหมไม่ได้เด้งตลอด แต่ว่าถ้าเราลุกนั่งนะครับ นั่งยองแบบ crouching อ่ะ ลุกขึ้นลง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 นะครับ มันจะทำการ heal ตอนที่เราลุก heal เร็วมากครับ เด้งตึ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 ้งก็เป็นอีกหนึ่งบั๊กที่ตลกดีเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไง และสุดท้ายก็คือบั๊กเกี่ยวกับเรื่องของ Outpost Rush นะครับทำให้บางคนเนี่ยติดอยู่ในการความตายนะครับ หลังจากที่เราเล่น Outpost Rush ไปแล้ว ก็จริงๆแล้วบั๊กตัวนี้เขาจะทำการแก้วันนี้นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะแก้ได้แหละมาดูกัน <laughs> ว่าแก้แล้วจะมีบั๊กอะไรเพิ่มมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยวันที่ 30 October นะครับบ้านเราก็เวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับจะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์ครับผมเป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงนะครับทุก region เลยก็ 1 ทุ่มนะครับวันที่ 30 Saturday October ครับผม และสุดท้ายนะครับเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของระบบ High Watermark System นะครับเขาได้มาพูด confirm เกี่ยวกับระบบ High Watermark System นะครับหรือว่าการฟาร์ม gear score ของเรานั่นเองก็หลักๆแล้วจริงๆก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันหมดแล้วนะครับเท่าที่ผมทำคลิปอ่ะก็คือถูกหมดเลยนะครับรายละเอียดในคลิปก็คือไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากที่ dev มาพูดเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าคร่าวๆนะครับว่าเขา confirm อะไรมาบ้างเขาก็บอกว่าระบบ High Watermark อ่ะมันจะเริ่มตอนที่เรามาถึงเลเวล 60 แล้วนะครับก็ใช่เราจะเริ่ม drop gear score 500 นะครับหลังจากที่เราเลเวล 60 และตรงนี้เขาก็บอกมานะครับว่าระบบ High Watermark นะครับมันคิดแยกกันตามสล็อตของของที่เราใส่นะครับแต่อาวุธเนี่ยจะคิดแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปนะครับก็ไม่ได้คิดรวมกันอย่างที่เราเข้าใจนั่นแหละหมวกเสื้อกางเกงรองเท้าถุงมือนะครับจะคิดแยกกันหมดเลยแต่ละชิ้นนะครับตามสล็อตที่ใส่อาวุธก็เหมือนกันนะครับตามสล็อตที่ใส่ทุกชิ้นไม่เหมือนกันนะครับโล่ดาบ hatchet ขวานคิดแยกกันหมดเลยครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าของที่จะเพิ่ม High Watermark ให้กับเราเนี่ยมันจะมาจากการ drop เท่านั้นนะครับอย่างที่เราเข้าใจนั่นแหละว่าซื้อมาไม่เพิ่มนะครับทำ quest มาไม่เพิ่มนะครับ craft ขึ้นมาไม่เพิ่มนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าของที่เรา drop อ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องหยิบขึ้นมาก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ก็ได้นะครับ watermark ของเราก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยแค่ drop เฉยๆนะครับไม่จำเป็นต้องหยิบขึ้นมาก็เพิ่มครับผมสมมติว่าถ้าเรา drop ของที่มี watermark สูงขึ้นนะครับตรงนี้เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ทางฝั่งของ monster แล้วก็กล่องนะครับหรือว่าคอนเทนเนอร์ที่ drop ของที่จะเพิ่ม high watermark ให้กับเรานะครับมันรวมไปถึงทางฝั่งของ Event Reward Container ด้วยครับก็คือกล่องที่เราได้มาจากทางฝั่งของ Quest ต่างๆนะครับกล่องของ Outpost Rush นะครับที่มาจาก War รวมไปถึงทางฝั่งของ Invasion ด้วยกล่องพวกนี้เนี่ยจะ drop ของที่มี High Watermark ให้กับเราด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของ Cap Soft Cap ของ High Watermark นะครับก็เป็นอย่างที่ผมเข้าใจเลยนะครับการที่เราไปตี monster ที่มีเลเวลสูงกว่าหรือว่าไปฟาร์มใน area ที่มีเลเวลสูงกว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop ของที่ High Watermark ให้เราสูงกว่านะครับตรงนี้เขาพูดมาเขายกตัวอย่างเช่นนะครับในกรณีที่เราตีแล้วเรา drop ของที่มี High Watermark มาถึง 530 จาก Monster Level 61 นะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาบอกว่าการที่เราจะเห็นของที่มี High Watermark ที่สูงกว่า Gear Score 530 นะครับจาก Monster Level 61 เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับเราไปตี Monster Level 62 ครับผมตรงนี้ก็เป็นการ confirm เรื่อง cap ของ Watermark นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไปตี Monster ที่ level สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ Monster ที่ level สูงกว่า 64 ขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่จะ drop ของ Gear Score สูงถึง 600 เลยก็คือหลักๆแล้วอะถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับก็คือฟาร์ม monster level 64 ขึ้นไปนะครับ64 65 66 นะครับใน Merge Guard ใน Silent Queen หรือเปล่า Silent Queen นี่ผมยังไม่เคยไปนะครับ น่าจะ 64ไหม Internal Pool นะครับ 64 น่าจะประมาณนี้ครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องใหม่ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ High Watermark นั่นก็คือเรื่องของการลง Expedition หรือว่า Dungeon นั่นเองนะครับ มาดูกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าระบบมันไม่ได้ fully random นะครับ มันไม่ได้ random แบบ 100%นะครับ มันมีการ stack up ของเปอร์เซ็นต์ในการ drop ของที่ high watermark สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราตีครั้งนี้ไม่ drop อ่ะ ครั้งหน้าที่เราตีอ่ะเราจะมีโอกาส drop มากขึ้นนะครับไปเรื่อยๆ เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับเขายังพูดถึงทางฝั่งของ Elite Landmark แล้วก็ Expedition นะครับ ก็คือ Elite Zone นั่นแหละ รวมไปถึง Dungeon นะครับ มันมีโอกาสที่จะ drop ของที่มี watermark สูงขึ้นเนี่ยสูงกว่าโซนทั่วไปนะครับ Name Monster Level 60 ขึ้นไปก็เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่จะ drop ของที่ High Watermark สูงขึ้นให้กับเรา และที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่า Expedition Boss will always นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราฆ่าบอสใน Expedition นะครับ มันจะ drop ของที่มี High Watermark สูงขึ้นให้เรานะครับ คอนเฟิร์มเลยว่าถ้าเราไปตีบอสใน dungeon เราจะได้ของที่มี High Watermark สูงขึ้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ น่าสนใจมากๆเลย แสดงว่าการฟาร์ม dungeon อ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ ทุกคนน่าจะต้องพุ่งตัวไปฟาร์ม dungeon แน่นอนหลังจากรู้ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ฟาร์ม Elite Zone กันละ เพราะว่าฟาร์ม Elite Zone อ่ะมันมีโอกาสขึ้นกับไม่ขึ้น แต่ว่าถ้าเราตีบอสอ่ะขึ้นคอนเฟิร์ม 100%นะครับ เพราะเขาเขียนว่า always ครับผม ตรงนี้เขาก็แนะนำมาเลยนะครับว่าถ้าเราต้องการจะเพิ่ม high watermark ของเราให้สูงถึง 600 หรือว่าสูงที่สุดเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดก็คือการฟาร์ม dungeon นะครับ เขาเขียนไว้เลย เพราะว่าบอสใน dungeon อ่ะมันจะการันตีการเพิ่ม high watermark ทุกครั้งที่มัน drop ของให้เรานะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการจะลง dungeon อ่ะมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า Turning Orb มัน craft ยากจริงๆ ตรงนี้เนี่ยก็คืออีกหนึ่งข่าวดีนะครับ เขา expect to release the update ใหม่นะครับ อัปเดตหน้าเดือน November นะครับ ก็คือเดือนพฤศจิกา เขาจะลดของที่ใช้ในการ craft ตัว Turning Orb Expedition 2 อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ Garden of Genesis กับ Lazarus นั่นเองนะครับ ก็หลังจากนี้เราน่าจะได้ฟาร์ม dungeon กันแบบรัวๆนะครับ ของที่ drop จาก dungeon น่าจะดีกว่าแน่นอนนะครับสำหรับการฟาร์ม High Watermark เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับบั๊กแล้วก็การปิดเซิร์ฟเวอร์รวมไปถึงเรื่องของ High Watermark นะครับ ระบบที่แปลกดีนะครับ ไม่เคยเห็นในเกม MMO ไหนเลยที่ใส่ระบบแบบนี้มานะครับ ก็สนุกดีนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ ติดตามเกม MMO ในช่วงที่มันเปิดใหม่ๆนะครับ ทุกเกมก็จะมีการบั๊กเยอะแยะแบบนี้เนี่ย แล้วมันก็จะกลายเป็น Easter eggs นะครับ กลายเป็นเรื่องที่แบบเรามาคุยกันว่าต่อไปเนี่ย ตอนนั้นเรื่องนี้บั๊กแบบนี้เรื่องนั้นบั๊กแบบนั้นจำได้ไหมครับ ก็สนุกดีนะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ Mattmass ขอตัวก่อนแล้วดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ New World ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ